สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้มาพบกันแล้วครับ ช่องวัชรินทร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้มาพร้อมครับนะครับ รถไถนะครับ สองคันนะครับมื้อนี้ทำงานเต็มระบบนะครับ ขาแรงประจำทีมงานมาแล้วครับ มาทำงานแล้วนะครับ ครับนี่ครับหาอัน6240นะครับ สีเกียร์เท่ากับขึ้นนะครับ ทำงานเต็มระบบแล้วครับกับทีมงานของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่เป็นงานถมนะครับ ถมทีเฮ็ด คอกงัวนะครับ ทีมงานปรับหน้าไว้น้อยครับมา ถมทีสะก่อนนะครับ สีเกตก็เร็วกันนะครับบ่ได้ควายเลยนะครับ จวดเติบหนึงอยู่นะครับ สีเกตเปลี่ยนใส่ท่อเดิมนะครับ พอดีเฮ็ดงานอยู่ไกลโรงเรียนครับตรงนึงหันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใส่ท่อเดิมครับ ความเร็วพอๆให้162กับพอๆกันกับ 52ของ47นะครับความเร็วนะครับ มาแล้วครับเปิดหน้าไม้มาแล้วครับ47นะครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ จากงานถมที่กับผมสิถมแบบนี้นะครับบ่ได้เอาไปกองไว้ นะครับ แล้วก็จะไปดันเก็บหัวจังรถคือยังรถเทดินนี่บ่เฮ็ดนะครับผมดัน นะครับไล่ขึ้นแบบนี้นี่มันสิเต็มแล้วก็ พื้นแน่นนะครับ พื้นแน่นดีนะครับ บ่ได้อัน เพราะว่ารถเขาเหยียบอยู่ตลอดนะ เหยียบเข้าไปเหยียบกลับมานะครับ นี่ครับดินทำไมไม่กระซิบ อ่อนแบบนี้ครับหยวกยากยำๆลงแบบนี้นะครับ พอเหยียบไปเหยียบมากกระสิแข็งแบบข้างหลังนี่ครับ แน่นนะครับคนกับว่าเขานะครับ 47เป็นขั้นรถเสือบดินนะครับเอาดินเข้ามากองไว้นะครับไห้นะครับ ส่วน62นะครับก็แห้งบ่ใครตกนะครับ มันเลยเปรียบ49คือบางนี้แหละครับ49 MU 49นะครับ คือน้ำหนักเบาครับแต่ว่าแห้งมาก แห้งที่มันดันนะครับมันบ่ค่อยตกนะครับ นี่ดันอยู่ให้นึงนะครับ47เจอแล้วนักกะตกนะครับแต่ว่า62นี่ บ่ใครมีปัญหานะครับ น้ำหนักเบาก็จริงครับแต่ว่าแรงมาแรงบิดนี่หลายกว่านะครับ หลายกว่า MU49 นะครับ MU49 น่าจะอยู่180นิวตันเมตรนะครับ180กว่าๆนะครับ อันนี้อยู่203นิวตันเมตรนะครับส่วน MU 57นั้นอยู่213นิวตันเมตรนะครับ ข้างหน้าเป็นตัวเดียวกันครับ MU 49นะครับ 62นี่นะครับ ค่าหนาอยากหน่อยอยู่นะครับแต่ผมก็ยังว่ามันหน่อยอยู่ นะครับ แต่มันให้คือความคล่องตัวนะครับ ความทนกับสิทนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เป็น M60 ก็ทนอยู่นะครับทนหลายเติบอยู่นะครับ L47 ก็สิส่งดินมาไว้นะครับ62ก็สิดันขึ้นมากองนะครับ ดันขึ้นมานะครับ รถเขาสีเหยียบขึ้นมานะครับแน่นนะครับ นี่คือความทนที่ต้องดีนะครับ คันกำลังพอดีนะครับบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ M6240 นะครับ ความดันนวลๆนะครับ ก็ นี่ก็บ่รู้ว่าสิราคาเท่าใดนะครับเพราะว่าเจ้าของนาเพิ่นมาเฮ็ดเลยนะครับ แค่ผู้อื่นผู้ไกลกันนะครับก็เลย บ่ได้บอกราคานะครับเฮ็ดเลยก็ ตีเวลาไปประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ กล่องนะครับ ก็ได้ดีกว่ารถน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น47นี่ก็ดันเต็มมือครับ คันเดียวนะครับแต่กี้ก็มียันมา49ก็น่าจะ เกือบเต็มมือครับสองคันนะครับ47ก็2มือพุ่นแหละนะครับ เพราะว่า นี่ M62 มานี่ก็ประมาณ3 ชั่วโมงครับเสร็จเลยนะครับเพราะคุณกินบ่หลายนะครับ ข้อดีคือบ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ มาเพื่อวัดความนะครับ สบายๆนะครับ ทำได้สบายนะครับเพิ่นนวดคำนะครับ บ่เมื่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งวิธีเดินสายไฟนะครับผู้ใดที่ว่าติดสปอตไลท์จั่งใดนะครับ อย่างคันนั้นนะครับสปอตไลท์4ดวงนะครับคันนี้ก็ติด ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่า เขาติดกันแบบใดนะครับผม มีให้เบิ่งทั้งสองแบบนะครับว่าสิติดแบบใดนะครับ แบบนะครับที่มากับตัวรถนะครับก็ แบบคัน47นะครับ มากับตัวรถนะครับ เดิน ไฟต่อจากสายไฟเดิมนะครับ บ่ได้แยกนะครับส่วนคันนี้นะครับ แยกนะครับ แยกระบบนะครับออกจากนะครับระบบไฟรวมของรถนะครับ แบบใดสิดีกว่ากันนะครับเดินแบบใดจังสิ บ่มีปัญหานะครับกับระบบไฟในรถนะครับเดี๋ยวผมสิมา เว้าสู่ฟังดอกนะครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายครับพี่น้อง เราแค่มีความเข้าใจเรื่องนะครับ ระบบไฟนิดนึงก็โอเคแล้วครับใช้งานได้แล้วนะครับ ไฟ12โวลต์ถ้าช็อตก็มีแต่ฟิวส์ขาดนะครับ ก็ทุกอย่างก็ต้องต่อผ่านฟิวส์ครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งดอกนะครับ ส่วน M62 นะครับซื้อมากะประมาณ20กว่ามื้อนะครับ มีปัญหาหยังแน่นะครับบ่มีทันได้มีปัญหานะครับเพราะว่ารถใหม่อยู่ นะครับก็ สร้างศูนย์มาเปลี่ยนน้ำมันให้รอบนึงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็เบิดประมาณ800กว่าบาทนะครับ แล้วก็ เมียมาเพิ่นมาเคลมน็อตนะครับ น็อตมีปัญหานะครับตัวหนึ่งคือน็อต นะครับจับเสาครับจับเสา อันนี้ครับ น็อตจับแป้นจับอันใบมีดตาดินนะครับครับ เข้าถ่ายนะครับ4ตัวนะครับ น็อตตัวนี้ เพราะว่าเขาว่ามันน้อยนะครับ ของ 47น่าจะมี2ตัวของ62นี่มี4ตัวครับ มันบ่น้อยแค่คือค่าความแข็งมันบ่ได้นะครับก็เลยมาเคลมให้ครับเคลมฟรีครับ ของคูโบต้านี่เคลมฟรีนะครับเพราะว่าศูนย์เขามาเคลมเองครับ เพราะว่ารถทดสอบน่าจะมีปัญหาที่ 1,000 ชั่วโมงนะครับมันจะมีปัญหาคือน็อต ขาดนะครับ ที่นี่ก็เลยเพิ่มค่าความแข็งครับเคลมน็อตใหม่5ตัวครับ เป็นหยังคือบ่เปลี่ยนทั้ง8ตัวผมก็บ่รู้คือกันนะครับจงไว้ยังผู้3ตัวนะครับ เปลี่ยนแค่5ตัวนะครับ เพราะว่าซ้ำนี้ก็โอเคแล้วนะครับค่าความแข็งก็ได้แล้วนะครับวิศวกรเขาว่าแต่ว่านะครับ ส่วนผู้ใดนะครับที่อยากได้รถติดแอร์นะครับก็ ผมสอบถามมาแล้วครับก็รออีกบ่โดนนะครับรถไถติดแอร์ น่าจะเปิดตัวในอีกบ่โดนแล้วนะครับของคูโบต้านะครับ ตู้แอร์นะครับจากโรงงานส่วนตู้แอร์ นอกโรงงานนี่ก็มีหลายแล้วครับ 50,000 60,000นะครับ 80,000นะครับแล้วแต่ ร้านแล้วแต่อู่นะครับสิเฮ็ดนะครับ นี่ครับ M62 ก็ ถ้ารอบมันตกก็บ่มีกำลังนะเพราะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ถ้ารอบต่ำกว่าประมาณ 1,200 1,300 นี่ก็บ่มีกำลังครับแต่ว่า ถามว่าไปได้บ่ไปได้ครับแต่ว่าเราสิเหยียบเพิ่มบ่ได้นะครับ 1,200 1,300 ก็ไปได้เรื่อยๆครับ แต่ว่า 47 นี่นะครับรอบ 1,100 1,200 1,300 นี่นะครับมาดีนะครับรอบมาดีดีนะครับ เหยียบทรงต่อได้สบายนะครับเพราะว่ามันบ่ได้มีระบบเทอร์โบนะครับ บ่ได้อาศัยรอบจากเทอร์โบนะครับก็เลยเฮ็ดให้กำลัง นะครับช่วงต้นดีกว่านะครับ 47นี่บ่ได้ใส่กำลังหลายนะครับ เหยียบนะครับ สบายๆนะครับ47ส่วน62นี่ถ้ารอบต่ำก็ประมาณ 1,300 ก็คือบ่มีกำลังครับ มีอยู่นะครับก็ซ้ำบ่มีเทอร์โบนะครับ ถ้ารอบเกิน 1,300 ไปก็มีเทอร์โบมาซอยก็ แห้งนะครับมาเต็มเลยนะครับ เวลารถเบิดกำลังก็เหยียบนะครับคลัตช์ให้รอบมันตีขึ้นไปที่ 1,500 ครับปล่อยคลัตช์โดดโด่งรถนะครับ สบายเลยนะครับ เดี๋ยวลูกน้องผมเฮ็ดนะครับ แต่ว่ารอบที่ผมทำงานกะถ้าไถนี่ ประมาณ 1,200 ครับ 1,200 1,100 1,200 1,300 นะครับ 1,500 นี่น้อยอยู่ครับที่ใช้นะครับ ส่ำนี้ก็เหลือๆนะครับ ลูกน้องผมนี่ให้ดันอยู่รอบ 1,700 นะครับ รอบที่ 1,600 1,700 นะครับ ใช้งานสบายๆนะครับ ทำงานที่ไฮหนึ่งนะครับ <laughs> ผู้ใดอยากเห็นเสียง รถผมดังๆนะครับ กะ อดใจรออีกหลาย เดือนอยู่นะครับ ทันได้มีเงินซื้อนะครับ <laughs> ตอนนี้หาเงินซื้อผานหกอยู่นะครับ มาเบิ่ง62ส่งดินนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจะสิบอกลูกน้องเหยียบ ที่รอบ 2,000 นะครับ ใส่เครื่องกำลังเบิ่งนะครับ เหยียบจักหน่อยนะครับ ให้เบิ่งจักสี่ห้ารอบนะครับ ว่ารถมันสิแฮงส่ำใดนะครับ ลองเหยียบให้เต็มที่นะครับ อย่าเพิ่งยอมนะครับ เดี๋ยวสิบอกลูกน้องครับ นี่ครับ เหยียบแฮงๆมึงดู เหยียบแฮงๆมึงดู เอาเต็มที่เลย นะครับ เดี๋ยวสิบอกลูกน้องจัดเต็มที่ให้เบิ่งนะครับ หลายคนว่าผมขับเบานะครับ กะแพงรถนะครับ เดี๋ยวสิให้ลูกน้องขับแบบจวดๆให้เบิ่งนะครับ นะครับ ขับติดเต็มใบนะครับ บ่ยกนะครับ บ่ยกนะครับ เต็มใบยังยกนะครับ บ่ไปเลยนะครับ รอบอยู่ 1,300 นะครับ คือถอยอยู่ไฮสองนะครับ เลี้ยว ถอยอยู่ไฮหนึ่งนะครับ เลี้ยวเติบนะครับ ปกติบ่ขับจั่งซี้นะครับ รถของผมนะครับ หลายคนก็สิขับจั่งซี้แหละ แต่ว่าผมบ่ขับดอกนะครับ <laughs> มันสิฮ้างนะครับ ขับเบาๆคือเก่าล่ะ แต่ว่านี่ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่ารถกะ 62 กะเร็วบ่แพ้ผู้ใดคือกันล่ะครับ ใช้เฮ็ดงานคักๆนะครับ คือสเต็ปแรกนะครับ ในการดันดินนะครับ นี่คือดันเดี๋ยวสิเฮ็ดเกียร์สองดันเกียร์สองให้เบิ่งนะครับ เบิ่งว่าลูกน้องผมสิดันเกียร์สองบ่นะเพราะผมบอกให้ขึ้นเกียร์สองนะครับ นี่คือดันเกียร์สองนะครับให้สองนะครับ ชิวๆนะครับ ก็ได้การอยู่แล้วแต่ว่า เอารถมาฟังนะครับเร็วโพดนะครับ
เลี้ยวอยู่มันบ่มีแห้ง
<laughs> เลี้ยงเร็วเร็วโพดนะครับบ่มีแห้งนะครับ นี่ครับคือดันเกียร์สองนะครับ คนขับก็ต้องฝีมือหน่อยครับ ค่อยสิดันได้นะครับ เบิ่งสิบอกลูกน้องเฮ็ดสเต็ปของผมนะครับ ดันเกียร์หนึ่งถอยเกียร์สองตัวนั้นสับได้เลยบ่ต้องหยุด ดันหนึ่งถอยสอง มันเป็น shuttle ทั้งเกียร์หลักนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับแต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เกียร์หลักนะครับ นี่คือดันเกียร์หนึ่งนะครับถอยเกียร์สองนะครับสเต็ป ที่ผมใส่กันประจำนะครับ นะครับ ถอยก็ประมาณนี้ครับ ไฮสองครับ นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับ คลิปหน้าจะสิมาถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ